เคยขับถ่ายเป็นฉี่กระต่ายทรมาน ก้อนน้อยๆเวลาเบ่งอ่ะทรมานเข้าห้องน้ำทีละครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งก็ยังบ่สุด เป็นจั่งซั้นมาตั้งแต่20ต้นๆ คนที่เข้าห้องน้ำสิฮู้ดีว่ามันทรมานส่ำใดเวลาเฮาเบ่งขับบ่ออก ผิวก็แห้งกร้านเพราะหยังเพราะเฮาขับถ่ายบ่ได้เอาของเสียออกจากร่างกายเฮาเลยน่ะมันก็มีแต่หมักหมมในร่างไส้ต่อไปต่อมาก็เทิงพุงหนาขาใหญ่ตามมาอีกบัดนี้บ่มีหม่องสิมึงเอาซะไปพี่น้องเนาะก็น้ำหนักก็เริ่มขึ้น65แล้วกินไปกินไปเอ้าอยู่ดีๆมาเอ้าคือได้ซิกแพคมา ซิกแพคคือมาผิวพรรณคือออร่าอ๋อ พอเฮามาเมืองเอ้า มาเมืองข้างกล่องที่เฮากินไปเอ้าผิวพรรณได้จากผนังเซลล์รากแครอทจากประเทศเกาหลีใต้เพิ่นว่านอกจากขับถ่ายกระจากส้มแขกก็เลยระบายดีไขมันเฮาว่าเป็นพลังงานเฮาก็เลยผอมลงพี่น้องตอนนี้ลงมา12โลแล้วนี่บ่มีน้ำตาลแต่รสชาตินี่แซ่บคักอ่ะ หอมคักผักผลไม้17ชนิด5กิโลกรัมบ่เฮ็ดให้เฮาได้ดังใดเป๊ะแล้วบัดที่นี่เนาะผู้ใดที่มองหาอยู่เด้อแนะนำไปหาเพิ่นนี่พอเราสิได้แบบนี้เลย